มีคำถามครับอาจารย์ว่าปัจจุบันเนี่ยมีลูกเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่มีลูก แล้วลูกเนี่ยพูดไม่ฟังพูดอะไรก็ไม่เชื่อ ไม่ทำตามสิ่งที่เราอยากให้ทำอาจารย์ ช่วยแนะนำเคสนี้หน่อยครับ
ก็เรื่องของมันอ่ะ มันไม่อยากทำก็เรื่องของมันอ่ะ ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือเราเนี่ย ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามความต้องการของฉัน ฉันเป็นพ่อฉันเป็นแม่เธอต้องทำตามฉัน ปัญหาคือเราไม่เคยถามลูกเลยว่าลูกอยากเป็นแบบนี้หรือเปล่าอยากทำแบบนี้หรือเปล่า ทำไมเราไม่หาทางออกร่วมกัน ผู้ใหญ่สมัยไหนก็แล้วแต่มันจะต้องบังคับให้ลูกไปตามความพอใจเพราะรู้สึกว่าถ้าเดินไปในตามแนวตามแถวเนี่ยลูกจะต้องได้ดีลูกจะต้องเจริญคำถามคือคิดดีไหมดีแต่คำถามคือเรามั่นใจได้ไงว่าไอ้แนวความคิดเราเนี่ยมันจะทำให้ลูกเจริญได้มากกว่าความคิดของลูกเอง บางทีลูกก็มีความคิดเด็กทุกวันนี้มันเก่งนะมันมีความฉลาดแต่มันขาดอะไร มันขาดความอดทน เราจำไว้เลยว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเจนใหม่เนี่ยมันเป็นเจนที่ขาดความอดทนอย่างยิ่งมันเก่งทุกอย่างมันเรียนรู้ทุกอย่างเร็วเพราะอะไรเทคโนโลยีมันเข้าถึงมันหมดมันรู้มากกว่าพวกเราด้วยซ้ำไม่งั้นมันจะโกงค่าเทอมเราได้เหรอ อาจารย์เนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่พ่อแม่เนี่ยไม่ทันอาจารย์หรอกอาจารย์นี่โกงบิลค่าเทอมทุกเทอมอ่ะอาจารย์บวกเพิ่มไปตลอดอ่ะบวกเพิ่มไปตลอดค่าหนังสือขอค่าอะไรสารพัดเราโกหกทุกอย่างได้เพราะเด็กมันเก่งมันฉลาดขึ้นแต่มันฉลาดอะไรฉลาดแกมโกงฉลาดแบบขาดทักษะแบบคุณธรรมจริยธรรมมันขาดตัวนี้เพราะอะไรมันต้องการแค่ได้ตังค์ เนี่ยเป็นหนึ่งทักษะของมันนะแล้วมันเอาตัวรอดได้แต่เราหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องทันลูกในการอะไรยัดคุณธรรมจริยธรรมให้ลูกเนี่ยมันมีคุณธรรมไม่ใช่มาทำแบบนี้เพื่อให้ตัวเองได้ดีหรือได้เงินได้ทองมันเป็นวิธีการที่ผิด เด็กรุ่นใหม่เวลาทำงานมันเปลี่ยนงานบ่อยมากในยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนงานเพราะมันรู้อะไรมันจับแกวได้ว่าเวลาอยู่บริษัทเดิมเนี่ยปีหนึ่งมันเพิ่มเงินเดือนไม่เกิน1,000บางบริษัทไม่ถึงด้วยซ้ำบางบริษัท500บางบริษัทเพิ่มตามเปอร์เซ็นต์เงินเดือนแล้วมันได้เท่าไหร่พันไม่เกิน 1,200 1,300 ไม่ได้แค่นี้แต่เด็กรุ่นใหม่มันรู้วิธีการมันรู้ว่าเมื่อเปลี่ยนบริษัทมันมีประสบการณ์จากที่เดิมมันไป up level เงินเดือนมันเพิ่มทีหนึ่ง 3,000 มันรู้มาเลยอะไรหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงงานสมัยก่อนเนี่ยเขานับประสบการณ์กันเนี่ยเขาต้องนับประสบการณ์อย่างน้อย1ปีถูกต้องป่ะจึงเรียกว่าประสบการณ์ในยุคพวกเราเนี่ยหน้าตาเนี่ยน่าจะยุคประมาณนั้นนะ เป็นยุคเก่าไม่ใช่ยุคใหม่ ทีนี้เวลาที่มันมีประสบการณ์เนี่ยมันต้องมีประสบการณ์หลายปีถูกต้องป่ะมันจึงนับว่าเป็นประสบการณ์คนทำงาน6เดือนไม่นับว่าเป็นประสบการณ์นะเพราะมันยังไม่เต็มปีแต่เด็กรุ่นนี้ไม่ใช่ทำงาน6เดือนมันก็นับเป็นประสบการณ์แล้วเพราะอะไรมันผ่านมาหลายที่แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนวิธีใหม่นะสมัยก่อนเนี่ยเปลี่ยนงานเยอะไม่ดีถูกต้องป่ะมันต้องอยู่ที่เดิมประจำประจำถึงจะดูมั่นคงเวลาไปไหนคนจะรับเพราะอะไรมันอยู่นานแต่เด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่ยิ่งเปลี่ยนบ่อยประสบการณ์ยิ่งเยอะเพราะมันจะยิ่งเข้าไปรู้ระบบโครงสร้างของแต่ละองค์กร แล้วองค์กรเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มาบริหารเองมันก็ยิ่งมองว่าเออว่ะมันไปเรียนรู้จากหลายองค์กรมาดังนั้นเวลามันมาอยู่องค์กรเราเราจะได้ขอข้อมูลจากมันได้ว่าแต่ละองค์กรบริหารจัดการให้ประสบความสำเร็จยังไงมันก็เลยรวยเร็วเติบโตเร็วแต่ไม่มั่นคง ไม่มั่นคงเพราะอะไรเพราะมันไม่มีอะไรเป็นรูปแบบที่มั่นคงเลยมันหยิบฉวยตรงนี้มานิดนึงมันเอาประสบการณ์จากคนที่เพิ่งเข้าไปทำงานในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแค่6 เดือนคำถามคือ6 เดือนรู้โครงสร้างทั้งองค์กรหมดยัง บางคนทำงาน5 ปียังไม่รู้ทั้งหมดด้วยซ้ำต้อง10 ปี20 ปีอยู่มานานถึงจะรู้ไส้รู้พุงรู้ตับไตไส้พุงรู้วิธีการบริหารจัดการดังนั้นเวลามันเอาคนมีประสบการณ์เล็กน้อยแบบเนี้ยมามันก็เอาไปยำรวมกันโตเร็วจริงแต่ขาดความมั่นคง ทำไมคนสมัยเนี้ย ธุรกิจเยอะมากเลย SME เต็มไปหมดแต่ทำไมไม่มั่นคงเจ๊งเยอะมากอยู่ได้ไม่กี่ปีเจ๊งอยู่ได้ไม่กี่ปีเจ๊งต้องพัฒนาตัวเองใหม่ตลอดเวลาแต่ทำไมบริษัทเก่าๆอ่ะ อย่างเนี้ยบริษัทเนี้ยบริษัทเก่าๆอ่ะที่เมื่อก่อนมันทำงานทำไมมันถึงโตเร็วรวยไม่ใช่โตเร็วโตช้าแต่รวยแบบมั่นคงและรวยแบบมหาศาลรวยเป็นพันล้านรวยเป็นมหาชน ทำไมถึงทำแบบนั้นได้เพราะว่าอะไรเขาสร้างความมั่นคงช้าแต่ชัวร์แต่ปัจจุบันเนี่ยขอเร็วไว้ก่อนไม่ชัวร์ไม่เป็นไร บ้านมันเลยเดินยึดกันระเนระนาดไปก่อนไปหมดรถก็เลยเดินยึดกันระเนระนาดไปหมดทุกคนโดนยึดโดนเป็นหนี้บัตรเครดิตไปหนี้อะไรกันเพราะอะไรไม่รู้จักทักษะในการใช้ชีวิต ดังนั้นเด็กมันมีความเก่งฉลาดในความเร็วผู้ใหญ่มีทักษะในความมั่นคงความช้าเพราะอะไรตั้งอยู่บนความไม่ประมาทมากกว่าเด็กเด็กเนี่ยมันไฟแรงเวลามันทำมันอยากทำให้สำเร็จเร็วมาเลยเวลาพุ่งตัวเร็วเมื่อพุ่งตัวเร็วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพุ่งเร็วปุ๊บเนี่ยมันก็จะขาดทักษะตัวหนึ่งที่เรียกว่า ความระแวดระวังภัยที่จะเกิดขึ้นหรือมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่ผู้ใหญ่เนี่ยมันมองกว้างมันมองหมดว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียกว่าหวาดระแวงเพราะว่าตัวเองอะไรเคยมีประสบการณ์จากความล้มเหลวนี้มาก่อนแล้วเด็กมันไม่เคยล้มเหลวไงเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นในการทำตัวเองใหม่ดังนั้นสองคนต้องคุยกันในฐานะพ่อแม่ในฐานะลูกคุยกันหน่อยว่าเพราะอะไรได้ถึงไม่ได้เราต้องให้เหตุผลเขาบอกไม่ได้มึงอย่าไปทำแบบนั้นไม่มึงไม่ฟังกูแต่ไม่อธิบายให้มันฟังว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยขาดทักษะตัวหนึ่งคือไม่ค่อยอธิบายเหตุผลให้ลูกฟัง ด่าเลยห้ามเลยไม่อธิบายเหตุผลอีลูกก็เหมือนกันกูเถียงก่อนเลยไม่คิดจะฟังเหตุผลจากพ่อแม่มันจะฟังยังก็ในเมื่อมึงไม่อธิบายให้มันฟัง สุดท้ายแล้วต้องอะไรปรับจูนกันเด็กก็ต้องรู้จักช้าลงวัยรู้จักช้าลงเพื่อฟังเหตุผลจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องรู้จักวางแผนในการที่จะอธิบายเหตุและผลหลักเกณฑ์หลักการว่าทำไมได้หรือไม่ได้ยังไงทำไมถึงเลือกที่จะให้ลูกทำแบบนี้ทำไมถึงจะเลือกห้ามลูกแบบนี้เราต้องอธิบายเขาเข้าใจเรียกมานั่งคุยกันการประชุมกันในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากนั่งกินข้าวกันอยู่อย่างเงี้ยลองถามไถ่กันซิแบบนี้เป็นเพราะอะไรทำไมถึงนั่งคุยกันไม่ใช่คุยกันไม่กี่คำทะเลาะกันอีกแล้วเราในฐานะเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเบา ไม่ใช่ลูกเบาเพราะลูกมันไม่มีวุฒิภาวะแต่เราคนเป็นพ่อเป็นแม่มีวุฒิภาวะควรแก่การคุยรู้ไหมทำไม คนรวยๆมันถึงประสบความสำเร็จเพราะเวลามันคุยมันคุยด้วยเหตุผล แม้แต่ลูกมันนะมันก็คุยด้วยเหตุผลนั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวมันคุยแต่เรื่องธุรกิจอ่ะมันคุยแต่อะไรไม่รู้เงินตราการแลกเปลี่ยนการใช้ชีวิตมันนั่งคุยอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่าคนรวยสอนลูกอะที่มันมีหนังสือคนออกมาจะไม่ได้คนรวยสอนลูกหรือพ่อสอนลูกอะไรสักอย่างจะไม่ได้เขาสอนลูกเขาดีมาก แล้วลูกเขาก็จำเริญรอยตาม แล้วเขาก็ปล่อยวางเป็นว่าแม้แต่ลูกเขาไม่เป็นเรื่องของมัน เพราะอะไรถือว่าสอนหมดแล้ว ถึงที่สุดแล้วก็ต้องวางเฉย ดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องมีคุณธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่อย่างที่อาจารย์บอกตอนแรก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อย่าลืมวางเฉยกับลูกด้วย ในเมื่อทำทุกอย่างแล้วสอนทุกอย่างแล้วแต่มันไม่ยอมทำตามมันต้องตามทำระบบระเบียบของมันเอง เราวางอุเบกขาแล้วยืนดูเขาห่างๆรู้สึกว่าอะไรจะผิดเริ่มเข้าไปบอกไปสอนเขาพอเราไปบอกไปสอนเขาก็ยังไม่ฟังยังยืนยันต่อไป เราก็พยายามขวนขวายในการบอกสอนต่อไป แต่อย่าเข้าไปยินดีแล้วว่าทำไมไม่เป็นแบบนั้น อย่าเข้าไปทุกข์ใจว่าทำไมไม่ทำตามฉันทำไมน้อยใจจังเลยลูกไม่ยอมทำตาม อย่าไปเป็นแบบนั้นเพราะคนที่ทุกข์ที่สุดคือคนเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกมันไม่สนใจหรอก แต่พ่อแม่สนใจ ดังนั้นอยากเป็นพ่อแม่ที่ไม่มีความทุกข์ก็ต้องวางอุเบกขาวางเฉยกับลูก เบื้องบางเรื่องที่ลูกทำเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เขาทำไปบ้างแล้วเราคอยตักเตือนเขาภายหลังประมาณนี้เนาะ